ออก
สวัสดีจ้าชาว TikTok จ้า
แต่พักเนี้ยมันไม่ไม่ไหว
ยายณีมาเสริมสวยนะคะมาเสริมผมงอกนะจ๊ะ
กลับมาจากตลาดเห็นมันนอน
สั่งหนาหักนะจ๊ะ เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า วันนี้บ่ได้มาเต้นนะคะวันนี้บ่ได้มาเต้นนะมาเสริมสวยนะจ๊ะ <laughs>
ช่างกับยายนีนี่กินกันไม่ลงนะความสวยนะ
สวัสดีทุกคนนะจ้ามันสวยเพราะกล้องอะจ้า <laughs> สู่สั่งแล้วสั่งงามเด้อ สู่งามเด้อค่ะสั่งเนี่ยอืมทีนี้เฒ่าแล้วอืมบ่งามดอก <laughs> สวัสดีชาว TikTok ทุกคนนะคะขอมีความสุขกันทุกคนนะคะ ช่วงโควิดให้ระมัดระวังกันนะคะปิดจมูกนะคะปิดจมูกนะคะ ไปไหนมาไหนต้องปิดจมูกกันทุกคนเด้อ <laughs> ใครเล่น TikTok เบิ่งเบิ่งหน้าสั่งนะสั่งกับ TikTok คือกันได้อนะ <laughs> สองเอียงวะเนี่ยบ่กล้าบอกให้พร้อมเด้อสั่งก็ได้เอ้ยโอเคนะคะสวัสดีกันทุกคนนะคะ
บอกว่าได้ค่ะย่านผัวดา
ยันผัวดาวว่าซั่น <laughs> โอเคนะจ้าสวัสดีทุกคนนะจ้า